ใครชอบอ่านเรื่องราวเยอะๆใครชอบฟังเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ไปค้นคว้าเพิ่มเติมเราเรียกว่าจะเป็นนักประวัติศาสตร์ในอนาคตนะคะ ไปข้อที่6อ่านต่อลูกคำพูดใด ฉันเคยไปสวนสัตว์มาแล้วเขาถามว่าคำพูดใดกล่าวถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน เหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะคิดได้ดีนะ คำพูดใด กล่าวถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน ตอบเสร็จแล้วเหรอ เอา ที่6นะคะเด็กๆอ่านให้ดีนะคำพูดใดกล่าวถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันตอบแล้วยัง ตอบแล้วนะคะไปข้อ7ค่ะลูก ข้อที่7ข้อที่7มาถึงการดำรงชีวิตของคนในอดีตมีลักษณะอย่างไร เห็นไหมเมื่อกี้เด็กๆก็บอกแล้วว่าความเป็นอยู่คนในอดีตเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ให้คิดนะคะใน3ข้อนี้ ข้อไหนถูกที่สุดเอาเลือก ต่อไปข้อ8นะคะ ข้อที่8อ่านต่อลูกข้อใด ถามว่าข้อใดไม่สามารถบอกให้เรารู้เรื่องราวในอดีตได้ นะคะ ไม่สามารถบอกนะ ไม่สามารถบอกให้เรารู้เรื่องราวในอดีตได้ อ้าวให้เด็กๆคิดนะวันนี้ ให้คิดเยอะๆนะคะอ่านแล้วก็คิดเยอะๆ9นะคะข้อที่9อ่านพร้อมกันลูกความเจริญ อ้าว อะไรล่ะ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ อ้าวต่อไปข้อที่10นะคะ ข้อใด อ่ะ เป็นผลเสียอ่านพร้อมกันลูกข้อใด วิถี ก สนิทสนม กันมากขึ้น ขอ คอ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ น้อยลง ถามว่าข้อใดเป็นผลเสียที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนนะคะ ข้อกอมีความสนิทสนมกันมากขึ้น ข้อขอมีความเป็นกันเองมากขึ้น ข้อคอมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้อยลง อ้าวขีดเส้นใต้นะคะเสร็จแล้ว10ข้อขีดเส้นใต้ไว้ เปลี่ยนกันตรวจนะคะเปลี่ยนกันตรวจ คุณครูให้เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกันตรวจจะได้ ช่วยตรวจให้เพื่อนด้วย มาดูข้อที่1เลยนะคะ ข้อที่1ประวัติความเป็นมาของครอบครัวตนเองสามารถสอบถามข้อมูลได้จากใคร เด็กๆว่าตอบข้อไหนคะครอบครัวของเราเราถามใครได้เอ่ย เราสอบถามคนในครอบครัวเรานะคะ ตัวอย่างก็คือข้อกอปู่ย่านะคะไปถามเพื่อนบ้านไม่ได้ไปถามพระสงฆ์ไม่ได้เป็นเรื่องของประวัติความเป็นมาของครอบครัวเรานะคะข้อที่2การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของครอบครัวทำให้นักเรียนรู้สึก อย่างไรรู้สึกอย่างไรคะ รู้สึกภูมิใจนะคะไม่ใช่สงสัยไม่ใช่สบายใจ นะเรียนรู้เรื่องของครอบครัวทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่3ทะเบียนบ้านจัดเป็นแหล่งข้อมูลในลักษณะใด คำตอบก็คือเอกสารทางราชการนะคะซึ่งเป็นทะเบียนบ้านนี้ออกโดยนะคะ ฝ่ายของการปกครองเพราะฉะนั้นถือเป็นเอกสารสำคัญทางราชการนะคะ ข้อที่ 4ข้อใดเป็นการนับปีแบบสากล ปีคศ หรือปีคริสตศักราชนะคะ ปีคริสตศักราชเด็กๆย้อนกลับไปดูด้วยนะ ข้อที่ 5สิ่งใดสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ นั่นก็คือข้อคอหลักฐานคุณครูพูดแล้ว ต้องมีหลักฐานร่องรอยที่ชัดเจนนะคะ ข้อที่ 5นะคะคำว่า สิ่งสำคัญก็คือต้องมีหลักฐานข้อที่ 6คำพูดใดกล่าวถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน วันนี้ฉันจะตั้งใจเรียนนั่นคือเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็ขอข้อคอนั้นเป็นไงคะข้อขอเป็นเรื่องของอนาคตข้อคอเป็นเรื่องของอดีตนะคะ ข้อที่ 7การดำรงชีวิตของคนในอดีตมีลักษณะ ช่วยเหลือกันทำงานนะคะในอดีตนะในอดีตแต่ปัจจุบันนี้ต่างคนต่างอยู่นะคะ ข้อที่ 8ข้อใดไม่สามารถบอกให้เรารู้เรื่องราวในอดีตได้ นะคะ สภาพบ้านเมืองในปัจจุบันนะคะ ต่อที่ 8 ไปแล้วนะคะต่อไปอย่างข้อที่ 9ความเจริญของบ้านเมืองทำให้เกิดอาชีพใหม่ คุณครูว่าถูกทุกคนนะข้อนี้คำตอบคือข้อคอนะคะ ช่างซ่อมโทรศัพท์ข้อสุดท้ายข้อใดเป็นผลเสียของการเปลี่ยนแปลง นะคะชีวิตของคนทำให้เห็นว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้อยลงนะคะนี่คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมาในภาคเรียนที่ 1ก็ฝากเด็กๆไปทบทวนเนื้อหาจากที่เรียนจากในหนังสือเรียนนะคะคุณครูออกข้อสอบไปแล้ว20ข้อในการเรียนในการสอบปลายภาคเรียนเก็บคะแนนอีก20คะแนนเป็นคะแนนที่ปลายภาคนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็น ผลงานของนักเรียนที่ส่งไว้เป็น ใบงานของเด็กๆนั่นเองนะคะเอาละค่ะวันนี้ครูฝากไว้เท่านี้เพราะว่าเด็กๆเองก็คงจะนะคะเตรียมพร้อมที่จะเรียนเนื้อหาของทุกๆวิชาแล้วก็อย่าลืมนะคะนำสิ่งที่เรียนนั้นไปใช้เกิดประโยชน์กับตัวเราและครอบครัวของเราให้มากที่สุดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ